สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนายแพทย์แท้จริงประกาศมอบเงิน หนึ่งหมื่น ให้คนจริงคลิปฉะรถ วี ไอ พี ติดต่อมาเลยวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เจ้าสอร้อยรายงานว่านายแพทย์แท้จริงสิริพานิชประธานคณะทำงานโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนจากกรณีคลิปวิดีโอวุฒิสภาเปิดเผยว่าจากกรณีคลิปรถตำรวจสองคันย้อนศรนำทางรถเบนซ์โดยหญิงในคลิปเมื่อเจอขบวนรถนำดังกล่าวปฏิเสธที่จะหลบทางเนื่องจากมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องจากเหตุการณ์ดังกล่าวคณะทำงานได้มีการมอบเงินรางวัลเป็นกรณีพิเศษให้จำนวน หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการไม่เพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่อาจขัดต่อกฎหมายซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดเหตุได้นายแพทย์แท้จริงกล่าวต่อว่ากล้องหน้ารถสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ชัดเจนว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรสังคมไม่เห็นด้วยกับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์นำทางรถยนต์ วี ไอ พี ย้อนศรอย่างผิดกฎหมายและส่งผลให้มีผู้กระทำความผิดตามอีกโดยคณะทำงานมีวัตถุประสงค์สำคัญในการรณรงค์ให้ประชาชนติดตั้งกล้องหน้ารถเพื่อช่วยกันเป็นหูเป็นตาตรวจสอบผู้กระทำผิดกฎหมายกรณีนี้จึงถือว่ากล้องหน้ารถมีส่วนในการช่วยป้องปราบไม่ให้ทำผิดต่อกฎหมายได้อีกทั้งยังกระตุ้นให้ตำรวจหรือผู้รักษากฎหมายได้ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ